สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์นุริศรีวงศ์ขำกับรายการ เจ ซี ฟินิกการเกษตรออนทัวร์กับเพจเกษตรตองแปดนะครับ วันนี้เราก็เอาปุ๋ยนะครับบริษัทจอยคอย แบรนด์ ทองล้นนะครับมาให้กับเกษตรกรกันนะครับ ดังนั้นเรามีโอกาสได้มานำเสนอข้อมูลแล้วก็ทางผู้ใหญ่ผู้ช่วยได้มีโอกาสได้ทดลองใช้กันเบื้องต้นแล้วนะครับ ก็เลยมั่นใจที่จะมาให้ทาง กลุ่มกองทุนปุ๋ยมาใช้งานกันนะครับนี้ก็มาส่ง นะครับที่ กองทุน ล็อตนี้ก็จะมีทั้งปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับแปดสามห้าที่มีธาตุอาหารหลักรองเสริมครบอยู่ในตัวปุ๋ย ดี ห้า พลังของเรานะครับ มีตัวอินทรีย์วัตถุมีฮิวมิกฟูมิกนะครับ รวมถึงมีส่วนของอะมิโนครบอยู่ในตัวเดียวเลยนะครับบำรุงทั้งต้นไม้บำรุงทั้งดินนะครับ แล้วก็มีในสูตรของกระสอบเขียวด้วยนะครับก็จะเป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับท่านใดที่ เน้นอินทรีย์ปรับโครงสร้างดินรวมถึงป้องกันโรคนะครับก็จะมีอยู่ในตัวเลย นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นปุ๋ยทางเลือกให้กับเกษตรกรนะครับ ตอนนี้ได้รับความนิยมมากนะครับทั้งในและก็ต่างประเทศด้วยไม่ว่าจะเป็นทาง กัมพูชาเวียดนามนะครับพม่าตอนนี้ก็ใช้กันเยอะเลย พม่านี่เรามีแบรนด์หรือมีทะเบียนพม่าเลยด้วยซ้ำไปนะครับ นี่ลูกค้ากำลังทยอยกันมาเลย ครับผม นี่สำหรับท่านใดที่ต้องการใช้ปุ๋ยนะครับก็สามารถติดต่อประสานกันมาได้เลย